รงลำโพงตรงนู้นนะ
สวัสดีครับก็มาพบกับผมนะใน
อืม
JeenoKungZ CH นะวันนี้นะ เราก็อยู่ในเกม Roblox ใน map Even More FNF สองจุดศูนย์ นั่นเองนะ แล้วแขกรับเชิญอยู่ไหนวะโอ้ยอุ้ย ตกใจหมดโอเค วันนี้เราจะแข่งกันตรงไหน ตรงไหนดี
อืมเขาชอบท่อไอ้น้ำ
ท่อไอ้น้ำเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะท่อเนี่ย
ท่อ <laughs> ท่อ ได้ได้
เพลงอะไรเหรอวันนี้
ไม่รู้ แล้วแต่
อืมเดี๋ยวแต่ อืม
เป็นไหนกูเล่นได้หมดอะยอก
อืม อืม เอาเป็นว่าเจอเหมือน เอาเป็นว่าสุ่มก็แล้วกันนะ
ไม่ใช่มึงเอาคาคาซาโนวามานะ
มันไอเกมนี้มันเล่นคาซาโนวาเดี๋ยว
ได้ ฮะ
โอ้คะแนนกู
ก็ขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะที่มันมีเสียงที่มันมีเสียงสะท้อนด้วย
บ้าบู บ้าบา
นี่ยาวๆ
โอด
ไป
บ้าบีโบ
อาจจะช้าหน่อยนะคุณผู้ชม
คุกกี้แดน
ตือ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 สปุกกี้แทน เย่ ขอเปลี่ยนขอเปลี่ยนท่าสักนิดสักหน่อย
แป๊บนึงนะ
โอเคเปลี่ยนท่าแล้ว อ่ะ
เดี๋ยว
เป็นฝั่งนี้ต่อละ
เขาจะร้องทุกท่าเลยก็แล้วกัน
โอเค <laughs> เอาเพลงมอดกาเซโร่ได้ไหม
มามาให้หมดเลย
อยาก เอออยากเล่น
เดี๋ยวคือมันเกมเกมนั้นมันมีกี่เพลงอะคือเขาเห็นแต่มอสมันมีแค่มิกุอะ
อ๋อมา มากดเก้าบาทมาให้เราเลือกเองก็ได้
เอามาก็เลือกเพลงมา
โอเค กดจอย เอากดจอยไม่ได้ กดจอยไม่ได้นี่ มัน มันเลือกไม่ได้ มันต้องเล่น มันต้องเล่นฝั่งแกเท่านั้นอ่ะ อ่า
ได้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  แล้วโอ้แบบนึง
อืม โอเค อืม เดี๋ยวปิดปิดแชทกัน เมื่อกี้เมื่อกี้คือเบื้องเมื่อกี้คือเบื้องหลังงานถ่ายทำนะคุณผู้ชม โอเคเล่นเพลงคุณลุงกาเซโร่เลย
เบื้องหลัง โหพี่พี่โอพี่พี่บอย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โคตรที่ราชบังเท่ เดี๋ยว
กูคือคิริต
ทำไมเขาจอยแอเรีย ทำไมเขาจอยแอเรียไม่ได้
เอา เอาเพลงเริ่มไปแล้วอ่ะ เพลงเริ่มไปแล้วอ่ะ คือส่วนตัว
อันนี้มัน
ฮะ
มันครับนะเนี่ย
คือส่วนตัวผมผมชอบเพลงของลุงกาเซโร่มากเลยนะโคตรชอบ แต่ถ้าฟันดาบแต่ถ้าฟันดาบนี่
อืม
นี่
เดี๋ยวเกมนี้มันปิดเสียงไม่ได้เหรอวะ
ไม่รู้ดิ ทำไมเสียงกระตุกจังวะ
คลาสสิก
เพลงโคตรมัน
น่าจะได้
สวยเพลงจบแล้ว จะตัดคลิปก่อน มาคุณผู้ชมผมอยาก
เขาจะลองเล่นนึกท่า
ผมอยากรู้จริงๆว่า เออไอ้โวเกนเนี่ย มันจะมันจะถนัด มอดเอ่อมิดไฟแมสเซจไหม หามิดไฟก่อน
เชื่อกูดิกูตายตั้งแต่โน้ตแรกอะ
<laughs>
อย่าพูดถึงท่านฮุกเลยกูแพ้แน่นอน
อ่ะ ซาโวดิ
โอ้ซาโวเหรอ
เออ
อะไรน่ะ อมฮีโบอะไรคืออมฮีโบ
กูไม่รู้ อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ซาว
ใช่ โคตรไวเลย
การลิขสิทธิ์
<laughs>
กูทำได้ไงอ่ะ เออค่อยถนัดหน่อย โอ้ย โคเมื่อกี้เมื่อกี้ เอฟ พี เอส เมื่อกี้ เอฟ พี เอส กูร่วงเลย
เอฟ พี เอส กูก็ร่วงกันเนี่ย อันนี้พยายามไม่กดมั่วแล้ว
กูกดมั่วรัวๆเลย
เคยมีซิกด้วยนะเมื่อกี้เห็นนะ
ตึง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  นี่จากกูนอนกันไปแล้วกูคือเบคอนเยเกอร์
เฮ้ย เบคอนเยอะเกิน โอ้โห จึ๊บงอ
น้ำโคตรกูหายไปไหน
<laughs> อันนี้เป็นครั้ง อันนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้ว อันนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วเล่นเล่นแมปแนวเนี้ย
อืมครั้งที่เท่าไหร่แล้วกูบอกเลยว่าอันนี้ครั้งที่ห้า
<laughs> ครั้งที่ห้า โอเค เดี๋ยวปล่อยให้ เดี๋ยวเอาเอาเดี๋ยวให้เพลงง่ายๆก่อน เพลงง่ายไหมวะ
ทำไมทีแบบนี้มึงรู้ใจกูจังวะ
เอาเอาเห็นเห็นเดินอยู่นั่นน่ะ
เขาตั้งค่าปุ่มอยู่นะ
อ๋อเหรอ โอเค เอาเพลงสเก็ตชี่ป่ะเพลงสุดเพลงสุดท้ายมันมีมันน่าจะมีแค่พวกกดรัวๆมั้ง
โอ้เอาเลยเอาเลย
โอเคสเก็ตชี่นะ
ได้เลยสกุชชี่
เพลง ลิฟ เพลงลิฟเอนเทีย ตอนนี้กำลังรอ โอเค
ชิงสู้โซโยเอ้ยลืมปิดท่าเหี้ยละ
<laughs> ลืมเปลี่ยนท่า
นี่ขนาดกูเปลี่ยนท่าอยู่กูยังเล่นได้อะ จีโน่
ฮะ
ของหนักเลย
<laughs>
เขาอยากรู้นี่มันคือเพลงของตัวอะไรวะโคตรง่าย
เพลงของไอ้สเก็ตชี่ ไอตัวกระดาษ
หมอดอะไรอะ
ไม่รู้ mod สเก็ตชี่คือ mod ตัวกระดาษแหละ ไม่เป็นจะมีแค่นี้เหรอ
แบบอยู่ดีแบบไม่ใช่ กดสั้นเยอะเกินไปอะ
<laughs>
อุ้ย เรื่องยากขึ้นว่ะ
โอ เค เอาละก็ถึงถึงเวลาอันสมควรแล้ว
ไปเลยอีก
คลิปนี้อาจจะพูดน้อยหน่อยนะคุณผู้ชมเพราะว่าใช้สมาธิ เพราะใช้สมาธิไงล่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะก็ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดี
แล้วคือจะไม่แข่ง เอาเอาแค่นี้จริงดิ ไม่ไม่คลิปนี้ยังไม่จบไม่
เออ กูอัดไปสิบเอ็ดนาทีแล้วเนี่ยแล้วกู
คลิปนี้
กูอัดได้สูงสุดสิบห้านาที โอ้แม่ง อะไรเอาเอาโบนัสก็ได้เอาโบนัส
เอาเพลงที่ยากที่สุดอะ
ได้
คิดว่าเพลงอะไร ระหว่างร้อยจีโน่ก็เลือก
กูเลือกกู เลือกเพลงนี้
เอ่อ สปุกกี้แบบ
สปุกกี้มันสปุกกี้มันกูเลือกแล้วนะ
เพลงอะไรวะ
เพลงเพลงแรกของตะ
ข้าวที่มัน
เพลง <laughs> ตื้อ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 
เดี๋ยวนะ มึงเอาไว้ฆ่ากูโดยเฉพาะดิมึงรู้ว่ากูไม่ถนัดเพลงช้า
เอา เอา เอาไม่ถนัดเพลงช้าเหรอ
เออ มันมันไม่มันไม่แบบสะใจเลยเขาชอบแบบเร็วๆอ่ะ
เอาพี่ไอเข้ามา
เอาพี่ไอ้มาไงเนี่ย
พี่ไอมาไงเนี่ย พี่ไอมาไงวะเนี่ย
เดี๋ยวนาฬิกา ป้า น่า ต้องได้ หมื่นหนึ่งเหรอวะ โอ้คะแนนมัน แซงกันว่าโอ้โห คะแนนหมื่นกูหายไปกับตา
เอ้ยแต่ผมก็ได้หมื่นหนึ่งแล้ว
หมด อะไรวะ
แต่ผมก็ได้หมื่นหนึ่งแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้นะ ลาไปก่อน บาย บาย